นายกรัฐมนตรีพอใจผลทดสอบการระบายน้ำเมื่อวานนี้ โดยคณะทำงานพร้อมกับที่จะมีการปรับรูปแบบใช้ทดสอบระบายน้ำฝั่งตะวันออกวันพรุ่งนี้ค่ะ นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพอใจต่อผลการทดสอบระบบการระบายน้ำของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยที่ร่วมกับกรุงเทพมหานครในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกเมื่อวานนี้ซึ่งพบว่าไม่มีปัญหาในการประสานงานร่วมกับกรุงเทพมหานครแต่อย่างใดเช่นเดียวกับนายรอยนจิตดอนผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในฐานะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการน้ำหรือกยน.ที่เห็นว่าภาพรวมการทดสอบระบายน้ำดีกว่าที่คิดไว้แต่แรกและที่ประสบความสำเร็จคือการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำที่วางไว้ถูกวิธีทำให้สามารถเพิ่มการระบายน้ำได้ถึง2เท่าสร้างความมั่นใจให้คณะทำงานที่จะนำไปใช้ทดสอบคลองลาดพร้าวเต็มรูปแบบวันที่ 7 กันยายนนี้ ขณะที่กองทัพบกได้สนับสนุนกำลังพล 200 นายตระเวนตรวจรอบพื้นที่เพื่อดูว่าประชาชนได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำหรือไม่รวมถึงได้มีความร่วมมือกับสถาบันหุ่นยนต์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีใช้เครื่องบินหุ่นยนต์บินสำรวจไม่พบน้ำล้นตลิ่งเช่นกันจึงเชื่อว่าการระบายน้ำที่ไหลจากภาคเหนือลงมาจะไม่เกิดน้ำท่วมแน่นอนจากการทดสอบร่องน้ำจากทุ่งตอนเหนือจังหวัดนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีเช่นเดียวกันนะคะก็การพร่องน้ำจากทุ่งตะวันออกซึ่งจะทำลักษณะเดียวกันคือทุ่งลพบุรีผ่านคลองระพีพัฒน์แยกใต้และคลองหกวาเข้าคลองลาดพร้าวนายรอยนกล่าวว่าจากการทดสอบครั้งนี้สิ่งที่จะนำมาในอนาคตคือการฟื้นชีวิตคลองอย่างสมบูรณ์หากสามารถทำได้จะทำให้กรุงเทพมหานครสวยงามปลอดภัยและมั่นคง